สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือห้าพยักหนีแน่นอนวันนี้จะพาทุกคนมาลุยกิจกรรมใหม่ล่าสุด กิจกรรมกระป๋องม่วงยังนักผจญภัย กิจกรรมเล่นยังไง และของรางวัลมีอะไรบ้าง แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป1ล้าน sub ด้วยนะจ๊ะ เติมเกมที่ไหนดี โอ้ เจอแล้ว 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย พร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษ มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%แพ็ก One Punch Man ถูกที่สุดในประเทศไทย เติมง่าย ใช้แค่ UID อย่าลืมใส่คูปอง morming เพื่อรับส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ยืนหนึ่งเรื่องเติมเกม 24 Pay เท่านั้น สวัสดีครับ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือห้าพยักหนีแน่นอนวันนี้ก็อยู่กับช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม One Punch Man The Strongest นะครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปนะวันนี้เราจะพาทุกคนมาลุยกิจกรรมใหม่นะครับกิจกรรมกระป๋องม่วงอย่างนักผจญภัยนะมาดูกันว่ากิจกรรมเนี่ยมันเล่นยังไงนะแล้วก็ของรางวัลเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ 60,000 ก็จะ 1 ล้านนะครับแล้วก็ช่องเรามีสมาชิกเพียงเดียว20 บาท 35 บาท 50 บาทเพื่อใครกดภาคคอนเทนต์ฟรีไฟเราบอก One Punch Man แล้วเกมอื่นๆมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวแล้วก็สติ๊กเกอร์เท่ๆใช้นะครับส่วนใครที่อยากเติม One Punch Man ราคาถูกสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับนี่คือกิจกรรมกระป๋องม่วงแบบล่าสุดนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูนี่ก่อนเลยของรางวัลนะถ้าถามผมว่าอันไหนดีนะตัวม่วงดีการ์รีตัวละครดีตัวค่ายลบดี ทักษะดีบันทึกหลอมดีการ์ดดาวม่วงดีแล้วก็ใครนะครับที่ขาดหินฮีโร่หรือว่าปีศาจนะครับก็สามารถทำการมาเลือกหินได้นะเพราะตอนนี้ทางเกมเขาก็แจกนะครับกาโร่ SSR บวกอยู่นะใครที่ขาดหินก็สามารถมาแลกในกิจกรรมนี้ได้นะครับอ่ะ ก่อนอื่นนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการนะครับกดมาที่ผจญภัยในเมืองนะครับโดยการที่เราจะต้องใช้กระป๋องม่วงในการตีบอสเนี่ยมันก็จะมีประมาณทั้งหมด9ด่านนะอ่ะพอเราผ่านทุกด่านแล้วใช่ไหมเราก็สามารถนะครับกดผ่าน auto ได้นะอ่ะผมจะผ่าน auto ไปฟึบเราก็จะได้บัตรเดินทางกับ quest เบาะแสมานะพอเราได้มาเนี่ยปุ๊บนี่ครับมันก็จะมีเนี่ยพวกแผนเดินทางเนี่ยอันนี้คือ เราเนี่ยจะได้รับบัตรใช่ป่ะคือยิ่งเราผ่านด่านเยอะหรือว่าลงเยอะเนี่ยเราก็จะได้แต้มไวนะครับเราก็จะได้ของจากตรงนี้อีกนะเห็นป่ะมีตัวดงตัวดำตัววุฒมีหมดนะครับเนี่ยดูเห็นป่ะ ของดีนะอันเนี้ยคือแต่ว่าเราเนี่ยต้องหาบัตรเดินทางเยอะๆนะครับพอเราลุยเสร็จใช่ป่ะเราก็จะได้นะครับ กดนะครับเอาของเนี่ยมากดที่บอสนะครับเราต้องเปิดตรงเนี้ยให้หมดก่อนนะ1 2 3เนี่ยเราต้องหาเบาะแสบอสให้หมดก่อนนะครับเพื่อที่จะทำการตีบอสตรงนี้ได้นะพอเราตีบอสผ่านเนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญอันนี้นะครับเหรียญนี้ก็เอาไว้แลกของนะครับแล้วก็มันจะมีนี่เห็นมาคู่มือด้วยนะเขาก็จะบอกอยู่นะครับว่า ให้เราเนี่ยท้าสู้สุดขีด30 ครั้งนะอันนี้จะเป็น quest นะเห็นป่ะเนี่ยเนี่ย quest หมดเลยนะ quest หมดเลยนะคือเราทำปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้พวกบัตรเนี่ยครับเราก็จะได้ quest ไวขึ้นนะครับแล้วก็ได้แลกของเนี่ยไวขึ้นนะอ่ะเดี๋ยวผมจะซื้อกระป๋องม่วงอีกนะปึ๊บมา เอาแบบธรรมดาพอไม่ต้อง360หรอกมึงก็คิดว่ากูเพชรเยอะไงอ่ะปึ๊บเดี๋ยวผมจะทำการนะซื้อก่อน ซื้อกระป๋องม่วงก่อนเดี๋ยวนะ ปึ๊บ ไม่ใช่อันนี้วาย เดี๋ยว <laughs> นี่มันต้องอันนี้ อันนี้แพ็คมันก็เยอะไงอ่ะซื้อสัก3แพ็คนะปึ๊บโอเคมาตอนนี้ผมได้แล้ว246ป่องม่วงนะเดี๋ยวมาดูกันนะว่า200กระป๋องเนี่ยแต้มของเราจะขึ้นไปขนาดไหนนะตอนนี้248ใช่อ่ะเดี๋ยวผมจะลุยเมลสกาแบบสักยาวๆอ่ะปึ๊บมา บุกเข้าไปโอเคได้มาอีก25ใบนะ ปึ๊บโบเข้าไปอีก ปึ๊บโบเข้าไปอีกโอเค ปึ๊บ โบโอเคเรียบร้อยผมซัดไปทั้งหมด4รอบติดเนี่ยครับอ่ะ แผนเดินทางของผมนะตอนนี้ก็ได้แล้วเห็นไหมได้มาอีก2ช่อง ธรรมดาที่ไหนนะจาก200กว่านะกลายเป็น348เนี่ยครับโอเคเห็นปะแล้วเราก็จะได้รับ quest จากตรงนี้อีกนะเนี่ยเนี่ยข้อดีคือตรงนี้แหละเนี่ยเห็นไหมแล้วเราก็ได้ quest พอเราได้ quest ปุ๊บเราก็มารับของได้อีกไงนี่แหละดีจัดเนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยครับเราก็มาเปิดเบาะแสบอสนี่ปุ๊บ พอเปิดเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ท้าสู้กับบอสนะปุ๊บมาแล้วกดดวลกับบอสไปเลยนะฟิงโอเคเปิดสนามมาเรียบร้อยเนี่ยมา ปุ๊บ ไปเนี่ยครับหมัดไอ้จ่อยเดี๋ยวได้เจอหมัดไอ้จ่อยของเรานะเราจะมาต่อยบาคุซันนะฟุบไปก่อนนะแฟดของเราฟุบเข้าไปหนึ่งทีโอเคเรียบร้อยเนี่ยครับปุ๊บแล้วก็ได้เวลาฟุบในดาวแห่งแสงโดดขึ้นฟ้าฟุบไป นี่เป็นไงแรงจัดแรงจัดแต่บอสคือเหนียวจัดโดนหมัดไอ้จ่อยเข้าไปเลยฟุบแล้วก็ได้เวลาดาวแห่งแสงฟุบโดดขึ้นฟ้า แล้วก็ปับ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 โบเข้าไปหนึ่งทีไง195ล้านแรงจัดเนี่ยครับปุ๊บแล้วก็เสกความหวังจากคิงของเรานะครับเด้งเลือดกริ๊ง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 โอเคเด้งเลือดเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาพาเพื่อนไล่ไปนะครับระดมยิงกดทับสุดขีดจากไมทันไนท์ฟุบกระดบังเข้าไปหนึ่งทีโอเค92ล้านนะปุ๊บแล้วก็ได้เวลาบุกหมัดไอ้จอยไปไงปุ๊บแล้วก็ได้เวลาดาแห่งแสงหนึ่งทีโดดขึ้นฟ้าไปปุ๊บ บากเข้าไปหนึ่งทีไง279ล้านนะบอสใกล้จะตายแล้วตอนนี้โฮโลแกรมสไตล์จากจักรพรรดิเด็กนะปล่อยหมาฟิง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  บังเข้าไปล่วงกับร่วงก็หมัดไอ้จ่อยเข้าไปไล่ต่อยอีกหนึ่งทีแล้วก็ได้เวลาดาวแห่งแสงมาดูว่าดาวแห่งแสงรอบนี้จะปิดฉากได้หรือเปล่าบุ้งเข้าไปหนึ่งทีปุ๊บยาเรียบร้อย เรียบร้อยเห็นไหมอ่ะพอเราทำการเนี่ยผ่านบอสได้ปุ๊บเราก็จะได้รับของนั่นเองนะครับโอเคแล้วบอสเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนตัวใหม่นะถ้าเรามีเหรียญเราก็สามารถเปิดเบาะแสได้อีกนะก็คือทำแบบนี้ไปเรื่อยนะอย่างที่หนึ่งเนี่ยคือ ซื้อกระป๋องม่วงก่อนนะครับ2ให้เรามาลงด่านนะครับลงด่านเสร็จปุ๊บแล้วก็มากดพวกแผนเดินทางมากดรับ quest ต่างๆนะครับแล้วก็มาทำการนะครับตีบอสเสร็จปุ๊บเราก็จะได้เหรียญเห็นไหมเราก็เริ่มได้เหรียญแล้วพอเรามีเหรียญเนี่ยเราก็มาแลกของนะครับอย่างที่ผมบอกกันนะตัวม่วงดีตัวค่ายลบดีนะครับทักษะดีนะการ์ดคืนค่าดีบันทึกหลอมดีนะครับการ์ดดาวม่วงดีนะแล้วก็ใครเนี่ยที่ขาดหินนะไม่ว่าจะเป็นหินปีฮีโร่หรือว่าหินปีศาจแบบว่า อยากทำตัวละคร SSR บวกเนี่ยตอนเนี้ยมี1หินนะครับอ่ะแล้วก็จะเป็นพวกของต่างๆนะใครที่ยังการ์ดดาวไม่เต็มก็สามารถมาแลกได้นะส่วนใครที่อยากทำการ์ด buff หา speed 3แถวหาโบนัสต่อสู้หาโบนัส HP ก็สามารถมาแลกกุญแจได้นะครับอ่ะกิจกรรมเหลืออีก7วันประมาณ8วันอ่ะ7วันกับอีก15ชั่วโมงนะก็สามารถมาร่วมสนุกกันได้นะคือเอาจริงเนี่ยมันก็คือกิจกรรมกระป๋องม่วงนั่นแหละแล้วก็ของตัวเนี้ยคือมันดีด้วยนะเผื่อใครที่ขาดตัวอาวุธ1ใบขาดตัวดำ1ใบ2ใบเนี่ยตรงนี้มันก็มีแจกนะเห็นไหมมันก็จะมี quest ของมันอยู่เนี่ยครับก็ประมาณนี้นะไม่มีอะไรมากนะคิดว่าน่าจะเล่นกันได้ทุกคนนะก็คือซื้อกระป๋องม่วง ลงด่านเสร็จปุ๊บรับ quest รับการ์ด รับ quest ตรงนี้แล้วก็มาหาบอสสายบอสแล้วก็ทำการตีบอสแล้วก็แลกของนะแค่นี้เลยไม่ยาก <laughs> ไม่ยากแล้วก็ใครนะที่ อยากเล่นกาโร่ร่าง UR ให้สุดนะครับอย่าลืมเล่นกิจกรรมนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีของมาขายเหมือนกันนะเห็นไหมใครที่ขายหินก็สามารถซื้อด้วยเพชรได้นะมันก็จะมีขายอยู่นะ มี2หินเลยนะตรงเนี้ยแล้วก็กิจกรรมอีก1หินนะก็หาอีก1หินก็จริงๆมันก็มีในกล่องอยู่แล้วนะตรงนี้ก็สามารถทำกาโร่ได้เลยนะไม่ยากเย็นนะคิดว่าทุกคนน่าจะได้กาโร่ฟรีกันนะแล้วก็ไปดันพลังให้กับร่าง UR ที่จะมาในเดือนหน้าเองนะเพราะว่าการที่เราจะปั้นตัวละคร UR ให้สุดเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ร่าง SSR บวกด้วยนั่นเองเนี่ยผมก็ได้ทำการรีวิวแล้วก็เล่นกิจกรรมใหม่ให้ทุกคนได้รับชมจบแล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม